อาโวคาโดอ่ะเป็นผลไม้ที่ดีมากเลยรู้ป่ะ แล้วก็วิธีดูอาโวคาโดสุกอย่าดูแค่สีนะครับ ให้ดูตรงนี้เห็นป่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ารสชาติมันเป็นยังไง ผมดูมาในทีวีแล้วมันน่ากินมากก็เลยอยากมาทำเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะส่วนมากฝรั่งอ่ะโดยเฉพาะคนอเมริกาชอบเอา Doritos ที่เรากินอ่ะทุกบ้านอ่ะก็เอา Doritos มาทุบบ้างมาจิ้มจิ้มบ้าง
วันนี้ครัวอ้ายฟานมีอะไรคะ
วันนี้จะทำแมคกับชีสทุบแป้ง Doritos ทอดใส่
ชื่อเมนูยาวมาก
ฮาลาเปโยและผักชีบดโคตรอร่อยเลย ผมเห็นในทีวีแล้วแบบเห็นแม่งคือน่ากินมากแล้วตอนเด็กผมชอบเอา Doritos อะมาทุบแล้วทำแบบแป้งชุบเหมือนกันแต่ไม่เคยเอาทำ mac and cheese ก็เลยอยากจะลองดู
อ่า อ่า
ว่าเอาเมนูตัวเองไปผสมกับเมนูที่เราเห็นนะมันจะอร่อยไหมแล้ววันนี้ส้มหิวมากก็เลยอยากทำเพราะส้มชอบกินชีสไง ซื้อก็ลองดู แล้วผมจะยัด Mozzarella เพิ่มเข้าไปอีกใครชอบกินชีสต้องดูอ่ะผมบอกเลย
อ่า
นะทำได้ทุกคน
มอสซาเรลล่า
โอเค ผักชี แล้วก็ต้นหอม นี่ ต้องมีนะครับเพิ่มความสดชื่นอ่านี่ก็มีเป็นเซ็ตเลย วันนี้จับตุ๊กตาได้ด้วยเมื่อกี้ตอนแรกจับได้แค่หมวกก่อนตัวตุ๊กตาไม่มาเลยจับตุ๊กตาของอีกอันหนึ่งมาใส่ เป็น combo set
น่ารักมาก
หมดไปสองร้อยได้มาตัวหนึ่งโคตรคุ้ม
<laughs>
ตัวครึ่ง ไปซื้อฮาลาเปโยกระป๋องนะ
ฮาลาปิโยกระป๋อง
นี้เรามีปะ
ไม่น่ามีค่ะ หมดไปแล้ว
ถูกว่ะ ถูกสุดนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่สปอนนะ
อร่อย
อร่อย
หนูรู้แล้วว่าเทปหน้าให้พี่ทำอะไร ที่อะโวคาโดจิ้มกับ Doritos วันนั้นอะ
เอาวะเอาอะโวคาโดวะเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำ guacamole ให้ดูท่านผู้ชม
เออ
ไป
อร่อยมาก
ซื้ออะโวคาโดดิ
กี่ลูกคะ สอง หนึ่ง
กินกันปะล่ะ
กิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับวันนี้ผมจะมาทำมักกะโรนีกับชีสฝังด้วยชีส Mozzarella เพิ่มไปอีกแล้วก็ไปชุบแป้ง Doritos ทอดผมดูมาในทีวีแล้วมันน่ากินมากก็เลยอยากมาทำเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะส่วนมากฝรั่งอ่ะโดยเฉพาะคนอเมริกาชอบเอา Doritos ที่เรากินอ่ะทุกบ้านก็เอา Doritos มาทุบบ้างมาจิ้มจิ้มบ้างมาทำเป็นผงจิ้มบ้างหรือว่าจะทำเป็นเหมือนแบบเอาไปชุบแป้งทอดเยอะมากนะอันนี้เรื่องปกตินะครับ Doritos ไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะครับคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนอะไรนะครับแต่แค่อยากมาทำให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินบ้างส่วนตัวผมผมก็จะกินสเต็กนะครับแต่อันนี้ผมอยากทำให้ท่านผู้ชมดูว่าอันนี้ทำง่ายมากทำทุกบ้านได้อร่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ guacamole ด้วยนะครับ จริงๆ มันเป็นเพราะว่าผมอยากกินเนี่ยแหละนะครับ ก็เลยอยากมาทำให้ท่านผู้ชมดู คือผมไม่ได้เป็นคนที่ต้องไปสรรหาเมนูอะไรแล้วก็แบบมาอย่างเดียวผมต้องอยากกินด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากกินหลายๆอย่างเป็นสเต็กด้วยผสมกับแบบ guacamole ด้วยนะครับ guacamole จริงๆทำที่บ้านทำง่ายมากนะท่านผู้ชม ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วท่านผู้ชมจะได้แบบเผื่อบางทีเอาไปทำมันเอาไปจิ้มทำอาหารเม็กซิกันก็ได้จะไม่กินอาหารเม็กซิกันก็ได้แล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยนะครับถ้าเราทำเองตอนแรกถ้าเป็นเนื้อผมผมก็จะใส่เกลือเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เกลือมันดึงความชื้นของเนื้อออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเติมเข้าไปใหม่นะครับ โอเคแล้วเราก็วางทิ้งไว้นะครับนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันละ มาทำ mac and cheese กันดีกว่านะครับก็ต้มเส้นต้มเส้นให้เส้นสุกอันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง al dente นะครับท่านผู้ชมต้มเส้นปกติได้เลยเส้นเราก็ สุกแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำซอสชีสของเราก่อน ไฟปานกลางนะครับ คือจริงๆเราชอบคิดว่าชีสอย่างเงี้ยมันไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆดีนะชีสอะแต่มันต้องเป็นชีสจริงๆไม่ใช่ชีสสังเคราะห์ไงเนี่ยเราใช้ชีสที่ทำมันจริงมันไม่ process มันเป็นเชดเดอร์จริงๆนะครับผมเลือกใช้เชดเดอร์ชีสเพราะว่ามันมีกลิ่นและมีสีที่ผมชอบ ชีสแคลเซียมเยอะโปรตีนเยอะด้วยนะครับไขมันก็มีแหละแต่คือมันก็ไม่ได้เวอร์มากเหมือนกับอย่างอื่นถ้าเป็น process cheese อะไขมันจะเยอะหน่อยนะครับนี่เราใส่ไปหมดนะจริงๆแค่แท่งเดียวเองนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับเกลือก็จะช่วยให้ชีสมันแตกตัวง่ายขึ้นพริกไทยนิดนึง จริงๆถ้ามีที่เอาไว้ตีไข่ก็ใช้ได้นะครับใส่ปาปริก้าลงไปหน่อยนะครับเพื่อรสชาติชีสเนี่ยแสดงว่ามีเนยเราไม่ต้องใส่เนยเพราะว่าเขาน่าจะมีเนยแบบมันชีสมันเนยแข็งนะมันน่ามีความเป็นเนยอยู่เห็นป่ะซึ่งปกติถ้าชีสเชดเดอร์จริงๆเต็มๆแบบที่เราซื้อตามแบบที่เขาทำจากชีสมาเลยอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยมีแต่มันไม่ค่อยมีขายบ้านเรานี่ก็ถือว่าเป็นเชดเดอร์จริงแต่มันเป็นอาจจะ process นิดนึงแต่ไม่ได้อันที่ process นะที่ง่ายๆคือมีขาวเทาดำอ่ะอันนี้คือน่าจะเทาๆหน่อยอันนี้เทาไปทางขาวยังดีอยู่แล้วก็พอมันเริ่มได้ที่เราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ แล้วก็ค่อยคลุกทีเดียว เราจะใช้แป้งอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมเราแค่ต้องการให้ให้มันหนืดนะครับนิดๆหน่อยๆเพราะเราต้องเอาไปชุบแป้งทอด โอเคปิดไฟได้เลยนะครับใส่แป้งข้าวเจ้าไปหน่อย มันจะช่วยในการปั้นถ้าแม่ผมทำมักกะโรนีชีสนี่คือหนึ่งในเมนูที่ผมชอบมากนะแต่แม่ผมทำดีมากแบบโคตรสุดยอดอ่ะเขาจะไม่ใส่แป้งเลยนะครับแต่เราใส่แป้งเพราะเราต้องการเอามาต้มแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็เสร็จแล้วเรารอให้มันเย็นนะครับเดี๋ยวให้ส้มตักมาใส่จานกว้างๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ guacamole ระหว่างรอนี้เย็นนะครับแค่นี้ก็กินได้แล้วท่านผู้ชม อืมอร่อย เราจะเอาฮาลาปิโยมานะครับ สามอันแล้วมาสับ ส้ม ส้มส้ม
อ๋อ
จริงๆมันเป็นพริกที่ไม่ได้เผ็ดมากนะครับมันดังมากเพราะว่ามันเป็นพริกของเม็กซิโกที่คนอเมริกาชอบทานเพราะว่าคนอเมริกาแม่งจะแดกพวกพริกเผ็ดๆไม่ค่อยได้นะครับมันก็มีนะไอ้พวกกินพริกเผ็ดพริกเผ็ดสุดในโลกอะไรมันก็กินกันแต่คือส่วนมากอะถ้าเป็นเมนูที่เขาสั่งกันนะสำหรับฮาลาปิโยเขาก็คิดว่ามันเผ็ดนิดนึงแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นพริกที่ยอดนิยมมากแต่ผมชอบเพราะว่าพอฮาลาปิโยมันดองอะมันจะเป็นพริกที่หอมนะครับ guacamole ทำง่ายมากท่านผู้ชมแล้วก็อาโวคาโดเป็นผลไม้ที่ดีมากเลยรู้ป่ะผมเคยบอกท่านผู้ชมแล้วใช่ไหมว่าทางพวกแบบคนอเมริกาใต้สมัยก่อนพวกแอสเท็กอินคาพวกนี้เขาเรียกเนี่ยเป็นมานาจากสวรรค์เลยคล้ายๆกับที่คนจีนเรียกเต้าหู้คนจีนน่ะเรียกเต้าหู้ว่ามานาจากสวรรค์น่ะเพราะว่าผมเคยเล่าไปแล้วที่เหมาเจ๋อตุงเขาอยากให้ทุกคนมาทำเหล็กอ่ะแล้วท้ายสุดคือชาวนาก็มาช่วยกันเก็บเหล็กมาช่วยให้รัฐบาลหล่อนะครับแต่รัฐบาลจีนตอนนั้นเขาก็ไม่ได้อยากคือเขาก็หล่อกันแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบเหล็กไม่มีคุณภาพอ่ะเพราะว่ามีทั้งสังกะสีมีทั้งอะไรผสมมั่วซั่วหมดมันก็เลยไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าพอชาวนาออกมาจากการทำนานามก็พังไงนะฮะที่เราเขาถึงบอกกันว่าบางทีเราต้องปลูกแบบถั่วบ้างเพื่อเติมไนเตรตให้กับดินอะไรเงี้ยมันต้องมีการเหมือนบำรุงดินเพื่อจะได้ดินมันจะได้ไม่เสียนะครับคราวนี้พอเต้าหู้กับน้ำเต้าหู้ที่ทำให้คนจีนรอดในยุคนั้นมาได้นะครับสำหรับคนแอสเท็กกับคนอินคาก็เหมือนกันก็คือเขาบอกกันว่าสมัยก่อนเนี่ยการหาโปรตีนไขมันอะไรพวกเนี้ยบางยุคอะของแอสเท็กอินคามันไม่ได้ดีมากแต่คุณเอาอาโวคาโดไปกินอะอาโวคาโดป่าเลยนะไปกินอะมันดีมากทำให้แบบคุณมีทั้งโปรตีนคุณมีทั้งไขมันคุณมีทั้งแคลอรี่ที่เยอะทำให้แบบประคองชีวิตไว้ได้นานนะครับสมัยก่อนพวกนักรบแบบอเมริกาใต้อะเขาต้องไปรบกันไปอะไรกันอะเขาเอาไอ้นี่อะโวคาโดไปกินอะโวคาโดอยู่ได้เลยนะครับนั่นคือสิ่งที่ดีของอะโวคาโดแต่ถามว่าถ้าใครจะลดความอ้วนอยู่ก็กินอะโวคาโดด้วยความพอดีแล้วกันมันดีแต่คือแคลอรี่จะเยอะหน่อยนะครับแต่ดีต่อสุขภาพนะแล้วก็วิธีดูอะโวคาโดสุกอย่าดูแค่สีนะครับให้ดูตรงนี้เห็นปะ ถ้าอันเนี้ยหลุดมาอย่างนี้แล้วอะ หลุดโดยธรรมชาติแค่ขยับมันก็โยกแล้วอย่างเงี้ยแล้วหลุดไปแล้วอะมันมาจากการที่มีอยู่สองอย่างสุกแบบสุกมากแล้วหรือไม่ก็คนมาเช็คเงี้ยคนจะเช็คก็คือเขาจะมาโยกอันนี้ดูเนี่ยโยกเงี้ยคือสุกมากแล้วบางทีเขาโยกแต่คนแบบแม่งก็โยกเปิดอย่างนี้เลยถ้าท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมจะดูไม่ค่อยได้ก็ผมไม่แนะนำให้บีบนะเพราะว่ามันน่าเกลียดมันเป็นของซื้อของขายของเขาอะเราไปบีบมันช้ำหมดนะครับก็ถ้ามีอย่างนี้อยู่แล้วก็ให้ดูสีเอาหรือดมก็ได้แต่ดูสีเอาง่ายกว่านะเพราะบางทีมันอยู่ในห้างอยู่ในซูเปอร์มันไม่ได้กินอะไรดูสีเอาถ้ามันเป็นเขียวอ่อนๆแบบนี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าจะบีบจริงๆนะครับผมจะไม่ห้ามใครไม่ได้หรอกก็บีบเบาๆแล้วกันถ้ามันเริ่มนิ่มๆหน่อยก็ใช้ได้ละบางทีผมเจออะโวคาโดสีแบบนี้แต่มันยังดิบอยู่ก็มีถ้ามันดิบก็ไม่ต้องห่วงนะจริงๆผมแนะนำให้ทุกคนซื้ออะโวคาโดดิบแล้วก็มาทิ้งไว้ที่บ้านสัก สองสาม วันมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วแหละแล้ววิธีการปอกนี้ผมเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วใช่ไหมก็คือแค่เอาเนี้ยสับไปเบาๆแล้วก็บิดมันก็ออกมาแล้วแล้วก็เอาช้อนตักเอาอย่างนี้นะครับ จริงๆอะโวคาโดกินกับอาหารเช้า เอาไปใส่ขนมปังปิ้ง ใส่ไข่อะไรเงี้ยเป็น superfood เลยนะ สุขภาพดี มันจะมีคนบางคนแบบถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่มีมีดนะเราต้องเปิดจริงๆนะ ให้ท่านผู้ชมบีบตรงนี้ บีบตูดเนี่ย มันจะแตกบีบอย่างเงี้ย บีบอย่างเงี้ยก็ได้ มันจะแตก มันจะฉีกขาดเอง พอแตกอะพอมันแตกเสร็จปั๊บอะมันจะเปิดเอง เม็ดมันจะออกมา แล้วท่านผู้ชมค่อยตักมากินก็ได้ อันนี้เผื่อแบบไปแคมปิ้ง ไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เราไม่มีของอะไม่มีมีด ไม่มีอะไรทำวิธีแกะที่ง่าย ๆ วิธีทำโคตรง่าย บอกก่อนเลยนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมใส่เกลือก่อน เอาเกลือประมาณเท่านี้สำหรับอะโวคาโดสามลูก ถ้าสองลูกก็เท่านั้น ถ้าลูกหนึ่งก็ประมาณนี้นึกออกใช่ไหมลูกเราประมาณเท่านี้สำคัญมากนะ แล้วอย่าใช้เกลือแบบบีบเกลือเกลือไอเนี้ยใช้เกลือแบบเกลือสินเธาว์เกลือทะเลอย่างนี้เลยแค่นี้พอนะครับอันนี้สำคัญมากปกติผมจะเป็นคนใส่เกลือแบบไม่ซีเรียสมากมันต้องใส่พอดีนะครับเพราะถ้าเราใส่ไม่พอดีอะอะโวคาโดมันจะรสชาติแปลกๆมันจะเค็มเกินแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับคราวนี้ตักมะเขือเทศนะครับใส่ลงไปประมาณสักสองช้อน แค่นี้หอมแดงหรือไม่ก็หอมใหญ่ปกติก็ได้ หรือจะเป็นหอมแขกอะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็บด ขั้นตอนตามนี้นะท่านผู้ชมอันนี้สำคัญมากบางคนจะบีบมะนาวก่อนผมยังไม่แนะนำนะครับผมต้องการให้ทุกอย่างมันผสมกันก่อนเพราะว่ามะนาวอ่ะมันมีกรดพอมันมีกรดเข้ามาเจออะโวคาโดมันจะไปกัดอะโวคาโดแล้วพอมันไปกัดไอ้ไขมันจากอะโวคาโดมันจะคราวนี้รสชาติมันจะไม่เข้าอะโวคาโดแล้วผมเรียกไม่ถูกมันเหมือนมันจะเคลือบอ่ะแต่จริงๆมันไม่ได้เคลือบนะพอกรดมันไปกินกัดไขมันของอะโวคาโดอ่ะมันทำให้อะโวคาโดอ่ะมันไม่รับอะไรเข้าไปแล้วอ่ะมันไม่ซึมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสำคัญมากถ้าท่านผู้ชมอยากให้ guacamole มันมีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับก็ให้ปรุงก่อนและอย่าบดให้เละมากนะครับคนๆบดบดบี้บี้คนๆบดบดบี้บี้ไปเรื่อยให้มีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับอย่าบดให้ละเอียด ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรอยู่ก็ใส่นั้นไปคราวนี้นะครับเราจะใส่ผักชีนะครับเยอะๆได้เลย ไม่ต้องสับละเอียดนะครับสับแบบฉีกเอาอะกำลังดีแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับบดบดบี้บี้ต่อ มีกลิ่นที่หอมแล้วเราก็จะบีบมะนาวใส่นะครับอย่าใส่เยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับจริงๆแค่อันซี่เดียวก็พอนะครับแค่นี้แหละ เสร็จแล้วแช่ตู้เย็นขั้นต่ำสิบห้านาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับออกมากินได้เลยแต่ผมแนะนำสิบห้านาทีแล้วออกมาใส่ฮาลาปิโยคนอีกทีใส่เข้าไปสิบห้านาที perfect เดี๋ยวผมจะให้ส้มนะครับช่วยผมปั้นเป็นลูกระหว่างที่ผมจะทำการชุบแป้งทอด นี่เห็นไหมเนื้อสเต็กอ่ะนี่ท่านผู้ชมเราก็ซับอันนี้นิดนึงนิดเดียวพอนะจริงๆมันก็คือรสชาติที่จะกลับเข้าไปแหละ
ประมาณนี้
อืมประมาณนั้น โอเคเราเรียบร้อยแล้วย่างสเต็กดีกว่าใส่น้ำมันมะกอกหน่อยนะครับ เราก็ย่างไปเรื่อยท่านผู้ชม ย่างเรื่อยเสร็จปั๊บให้สองฝั่งมันเริ่มดูมีสีที่น่ากินแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปใส่เตาอบแป๊บหนึ่งก็โอเคแล้วครับระหว่างนี้ฮาลาปิโยเรานะครับก็ถูกใส่เข้าไปใน guacamole แล้ว อร่อยโคตร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้ชุบแป้งทอดเสร็จแล้วจะอร่อยขนาดไหนอร่อยปะ
อร่อย
บอกว่าอร่อย
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say. Send me on my way to you. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. And you say it's a one night thing, but I want something more than that. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way.
โอเคท่านผู้ชมนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการทอดของส้มนะครับแต่เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับเราจะต้องโรยด้วยหัวหอมแล้วก็ผักชีแบบนี้นะครับแต่จริงๆบ้านท่านผู้ชมก็ใส่จานแล้วโรยดีนะครับอันนี้มันเป็นสตูมันก็ทำได้นะครับ นี่อย่างนี้น่ากินไหม
ดีมาก ร้อน
ไม่ใช่ลน อื้อหือ โคตรอร่อย
มันอยู่ที่คนทอดพี่
สุดยอดตักให้ดูสิ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ารสชาติมันเป็นยังไงกลับมาตอนแรกมันกรอบมากไม่มันเลยเพราะว่าถ้าเราใช้เกล็ดขนมปังอะมาอมน้ำมันเนี่ยไม่ค่อยอมได้รสชาติของ Doritos ที่มีรสชีสอยู่แล้วแต่เกรียมนะครับแต่เบามากเหมือนถ้ารสชาติ Doritos ปกติเต็มสิบอันนี้อาจจะได้รสชาติมาสี่พอกัดเข้าไปจะเจอรสชาติชีสที่หอมมากของมักกะโรนีกับชีสแล้วก็จะเจอ texture นุ่มของมักกะโรนีแล้วเข้ามาเจอ Mozzarella ที่เราได้รับชีสมาเต็มแล้วเรามาได้รับชีสอีกอันหนึ่งที่มี texture ที่เราชอบเป็น texture ยืดและนุ่มนะครับอร่อยมากและมีความสดชื่นของต้นหอมกับผักชีผมว่าเป็นอะไรที่ท่านผู้ชมทำกินกันง่ายๆทำมักกะโรนีชีสก่อนก็ได้กินเหลือค่อยเอามาทำอันนี้วันต่อมาก็ได้นะครับ โคตรอร่อยอ่ะโคตรฟิน
ฟินจนลืมเนื้อแล้วอ่ะ
ลืมเนื้อจริง สุดยอดนี่แหละครับท่านผู้ชมลองทำดูนะครับผมว่าท่านผู้ชมจะชอบแน่นอนเป็นเมนูที่เหมือนไม่มีอะไรอ่ะจะบอกเลยคุ้มกับการทำมากผม happy มากผมไม่เคยทำนะ เราไปดูบอลกันดีกว่าอร่อยและดูบอล ขอบคุณนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
So don't go and leave me lonely. I'll show you another way.